สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับคอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันจันทร์ที่ สาม มีนาคมนะครับ ซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลอย่างเข้มข้นน่าติดตามนะครับ และผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลถ้วยน่าสนใจ สอง คู่นะครับ ก็คือ เอฟ เอ คัพอังกฤษและ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ ลีก อีลิทนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ราย แอท swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัย ครบครัน และตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไปที่รายแอด swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบ ห้า คืนนี้เป็นเกมระหว่าง ฟอเรสต์ พบกับ อิปสวิช ฟอเรสต์ผลงานในลีกเริ่มแผ่วลงไปนะครับ แต่ถ้าเราดูจากภาพรวมในแง่ของศักยภาพทีมต้องบอกนะครับว่าเจ้าป่าทำผลงานได้ดีเกินคาดนะครับ วันนี้ได้เล่นในบ้านต่อเนื่องปรับโหมดเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับ เชื่อว่ากุนซือนูโนเอสปิริโตและลูกทีมเน้นเต็มที่นะครับ บรรดาแกนหลักอย่างมอร์แกนกิฟไว้ อีธาน เอรังกา คิสวูต่างพร้อมนำเกมรุกต่อไปนะครับ วันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลรับมือกับทางอิปสวิชนะครับ ซึ่งสไตล์การเล่นอาจจะมีเกมรุกที่ดุดันอันตรายนะครับ แต่ปัญหาก็คือความแน่นอนและเกมรับที่ค่อนข้างแย่นะครับ รวมถึงเกมนี้ฟุตบอลถ้วย ผมมองนะครับว่าพวกเขาจะมีการปรับทัพเยอะนะครับ เนื่องจากต้องการเก็บแกนหลัก เก็บสมาธิหลักพลังงานไว้เน้นในลีกมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เจ้าป่าขอเพียงแค่ชนะ ผมมองนะครับว่าหากเจ้าถิ่นไม่ใช้โอกาสเปลืองกันเอง ถึงเวลาแล้วที่จะเรียกคืนความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้ในเวลาปกติเชียร์ฟอเรสต์นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ ลีก อีลิทโซนตะวันตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกระหว่าง เอสเตเกาเปิดบ้านพบอัลนาเซอร์ปัจจุบันเอสเตเกาทีมดังของอิหร่านมาตรฐานทีมอ่อนตกลงไปเยอะมากนะครับ เกมรุกก็ฝืด เกมรับก็มีปัญหาแม้วันนี้จะกลับมาเล่นที่กรุงเตหะรานนะครับ แต่ผมก็มองนะครับว่าแทบจะไม่ทำให้ทีมได้ประโยชน์มากขึ้นเท่าไหร่นะครับ วันนี้รับมือกับทางอัลนาเซอร์นะครับของกุนซือสเตฟานโน ปิโอรีซึ่งภาพรวมฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมนะครับ และถ้วยเอเชียพวกเขาเน้นเต็มที่นะครับ และการจัดทัพบรรดาดาวดังต่างชาติอย่างคริสเตียโน โรนัลโด เวสรีมาเซโรโบโซวิชโมฮาเหม็ดซีมากองและจอห์นดูรานต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับเรียกว่าเกมลุกจัดเต็มนะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้พื้นที่เปิดนะครับผมมองว่าเล่นกันไปแล้วเข้าทางทีมดังจากซาอุนะครับและสุดท้ายเชื่อว่าอัลนาเซอร์จะสามารถบุกมาเช็คบิลชนะได้ตั้งแต่นัดแรกเชียร์อัลนาเซอร์นะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับเชียร์ฟอเรสต์และอัลนาเซอร์ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ